สวัสดีค่ะ หมอเก้าแพทย์หญิงณัชชาสีชมพู กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลเอกชนอ่างศิลานะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำวัคซีนตัวที่ยังไม่เคยได้ยินกัน คือตัววัคซีนป้องกันโรคไข้กาฬหลังแอ่นค่ะ โรคนี้เป็นโรคที่ไม่เคยหายไปไหนจากประเทศไทยและมีอาการรุนแรงค่ะ เด็กๆที่ติดเชื้อนี้ก็จะมีอาการไข้สูง ปวดศีรษะ มีจุดจ้ำเลือดตามตัว หลายรายมีสมองอักเสบและติดเชื้อในกระแสเลือด โดยความรุนแรงของโรคเนี่ยจะเกิดขึ้นใน 24 ชั่วโมงแรกเลยด้วยซ้ำ อัตราการเสียชีวิตเฉลี่ยของประเทศไทยอยู่ที่ 15% เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีลูกเล็ก หรือว่าต้องไปในที่ที่คนเยอะๆ หมอก็แนะนำให้มาฉีดวัคซีนนี้ได้ ฉีดได้ตั้งแต่อายุ 2 เดือนขึ้นไปจนถึงวัยรุ่นและผู้ใหญ่เลย ก็สามารถมาติดต่อแล้วก็ปรึกษากับหมอได้ที่โรงพยาบาลค่ะ